สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันพุธที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งบนเลขวิ่งสองตัวของหนุ่มนาว่า สูตรของอาจารย์ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์กับหนึ่ง จัดไปทุกท่านวันที่ก็จะอยู่ด้านบน สิบหกทับสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อมาจะเป็นแนวทางวิ่งบนแล้วก็วิ่งล่างของแอดปลายทางของความฝันนะครับ วิ่งบนของอาจารย์ได้เลขเด่นห้ากับแปด อาจารย์ก็มีเลขชุดมาให้เป็นแนวทางเบื้องต้นด้วยนะครับ ชุดที่เด่นห้าก็จะอยู่ด้านบน ชุดที่เด่นแปดก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ เลขชุดเบื้องต้นของอาจารย์เนาะใครชอบแปดชอบห้าก็ลองนำไปพิจารณาดู ส่วนข้อมูลวิ่งล่างครับอาจารย์ให้วิ่งเจ็ดกับแปด เลขชุดที่ติดเจ็ดก็จะอยู่ด้านบนนะครับชุดที่ติดแปดก็จะอยู่ด้านล่าง ตามนี้ทุกท่านวิ่งบนแล้วก็วิ่งล่างพร้อมกับเลขชุดสองตัวเป็นแนวทางเบื้องต้นของแอดปลายทางของความฝัน ต่อมาจะเป็นแนวทางเลขมาบน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลขเด่นสามตัวของแอดกรมเกตนุช งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขศูนย์เข้าตำแหน่งหลักสิบนะครับหวยออกเก้าศูนย์เจ็ด งวดก่อนหน้าของอาจารย์เข้าสองตัวนะครับมีเจ็ดกับแปด งวดที่ออกแปดเจ็ดสาม สองงวดหลังสุดประมาณนี้ทุกท่านงวดใหม่ของอาจารย์คือใบฝั่งทางขวา สิบหกทับสี่ สูตรเลขมาบนของอาจารย์ได้เก้าศูนย์หนึ่งทุกท่านเก้าศูนย์หนึ่ง ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับไปเก่งกันดูเนาะตัวไหนจะมาวิน เลขมาบน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แอดกลม ต่อมาครับยังอยู่กันที่แนวทางของแอดกลมใบนี้เป็นข้อมูลสรุปบนแล้วก็สรุปล่าง ได้เลขเด่น อย่างละสามตัวนะครับงวดที่ผ่านมาเด่นสรุปบนของอาจารย์ มีเลขเจ็ดนะครับที่เข้า เจ็ดก็เข้าตำแหน่งหลักหน่วยเนาะหวยออกเก้าศูนย์เจ็ดส่วนข้อมูลสรุปล่างของอาจารย์หลุดนะครับไม่มีเลขเก้างวดที่ผ่านมาประมาณนี้เข้าแต่บนนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวา สรุปบนของอาจารย์ได้หกเจ็ดแปด สรุปล่างของอาจารย์ได้สามห้าเจ็ดนะครับ ตามนี้ทุกท่านบนหกเจ็ดแปดล่างสามห้าเจ็ด ต่อมาใบนี้เป็นแนวทางของอาจารย์วันชัย อาจารย์ให้ข้อมูลเด่นบนมาครับ เลขเด่นของอาจารย์ได้ เลขเด่นสามตัวมีเลขสี่เลขหกแล้วก็เลขเก้าทุกท่าน สี่ หก เก้า วันที่อยู่ด้านล่างนะครับ สิบหกทับสี่ แนวทางของอาจารย์วันชัย ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขเตือนเด่นบนนะครับทุกท่านเลขเตือนเด่นบนงวดที่ผ่านมา แนวทางของอาจารย์มีเลขศูนย์ทุกท่านศูนย์เข้าตำแหน่งหลักหน่วย ใครชอบสถิติก็แคปหน้าจอเอานะครับที่เห็นทั้งหมด อยู่นี่ หลุดไปเพียงงวดเดียวนะครับทุกท่านหลุดไปเพียงงวดเดียวเนาะนอกนั้นเข้าหมดเลย งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวามือสุดครับ ได้เลขเด่นสามตัวทุกท่านงวดใหม่ได้สามสี่เก้านะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ เลขเตือนเด่นบนสูตรของอาจารย์ได้สามสี่เก้า ไปเก่งกันดูครับสถิติเข้ามาเพียบ วันที่อยู่ด้านล่างชัดเจน แนวทางของอาจารย์วันชัย ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยนะครับทุกท่านเด่นสิบหน่วย สูตรของอาจารย์ได้สี่หกเก้าทุกท่านสี่หกเก้า ต่อมาใครรอแนวทางของแอดเณรแก้วมาตัวจ้าแสนเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าเลขศูนย์ ศูนย์ขึ้นไปบนนะครับทุกท่านเข้าตำแหน่งหลักสิบเลขชุดของอาจารย์ก็เข้าเจ็ดศูนย์ทุกท่าน งวดก่อนก็จะประมาณนี้งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบนี้นะครับบนสุดฝั่งทางขวา สถิติเข้ามาเพียบเลยครับ งวดใหม่ทุกท่านใบเต็ม วันที่ตรงนี้ชัดเจนครับ สิบหกทับสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุขสันต์วันสงกรานต์จ้า มาตัวจ้าแสนเปอร์เซ็นต์ของอาจารย์ได้หกกับเจ็ดทุกท่านหกกับเจ็ด เลขชุดของอาจารย์ก็จะอยู่ฝั่งทางขวานะครับ ชุดที่เด่นหกก็จะอยู่แถวฝั่ง ทางซ้ายทุกท่านมีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่แล้วก็หกห้า อีกแถวหนึ่ง ก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่แล้วก็เจ็ดห้านะครับ จัดไปทุกท่าน มาตัวจ้าแอดเณรแก้ว ต่อมาจะเป็นแนวทางครบรอสอนอของแอสโซยุนะครับ ครบรอสอนอของแอสโซยุ สูตรของอาจารย์งวดใหม่อยู่ด้านล่างนะครับได้เลขเด่นทั้งหมดแปดตัว อยู่ตรงนี้ทุกท่านงวดใหม่ เลขเด่นของอาจารย์ได้หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ ใครตามแนวทางของ เอส โอ ยู แคปหน้าจอให้ไวเลย ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นร้อยสิบหน่วยบนของอาจารย์ขุนแผนนครพนม งวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์มาสองตัวนะครับมีเก้ากับศูนย์ สี่งวดหลังสุด มาสองตัวทุกงวดเลยทุกท่าน สี่งวดหลังสุดไล่เรียงดูได้ตามนั้นนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวา เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน ใบเต็มของอาจารย์ก็จะประมาณนี้ สูตรร้อยสิบหน่วยงวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุด อยู่ตรงนี้ครับ ได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งทุกท่านแปดเก้าศูนย์หนึ่ง จัดไปครับ แนวทางเด่นร้อยสิบหน่วยของอาจารย์ขุนแผนนครพนม รูปเด็กผู้ชายสวมแว่นนะครับสูตรนี้ ต่อมาครับ แนวทางของหนุ่มขอนแก่นทุกท่านน้องเฟ เป็นข้อมูลร้อยสิบหน่วยนะครับเลขเด่นสามตัว งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์หลุดไปนะครับสูตรของอาจารย์ได้ห้าหกแปดหวยออกเก้าศูนย์เจ็ด งวดใหม่อาจารย์ให้มาแล้วนะครับก็คือใบนี้ สิบหกทับสี่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขเด่นร้อยสิบหน่วยของอาจารย์ได้หกสามแปดทุกท่านสถิติและเรียงดูได้นะครับแปดงวดหลังสุดหลุดไปสองนะครับ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่านแนวทางหนุ่มขอนแก่นน้องเฟ ยังอยู่กันที่แนวทางของหนุ่มขอนแก่นนะครับใบนี้เป็นข้อมูลเลขกำลังวันอาทิตย์ เลขกำลังวันสูตรนี้ของอาจารย์ได้หนึ่งสองแปดทุกท่านหนึ่งสองแปด วันที่ชัดเจนนะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางสอนอบนเลขเด่นสี่ตัวของอาจารย์ว่านนเรศวร งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ สอนอบนของอาจารย์ไม่มีศูนย์แล้วก็ไม่มีเจ็ดแต่ว่ามีเลขเก้า หลุดขึ้นไปหลักร้อยเนาะหลุดไปเข้าหลักร้อย งวดใหม่คือใบนี้ทุกท่านสถิติสี่งวดหลังสุดเข้าสามหลุดหนึ่ง ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับ เด่นสอนอบน งวดประจำที่หนึ่งเมษายนหกหกสูตรของอาจารย์ได้หนึ่งสามเจ็ดแปดทุกท่าน หนึ่งสามเจ็ดแปดครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางครบล่างของอาจารย์ศรีดา งวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้นะครับแนวทางของอาจารย์มีเลขเก้า หวยออกเก้า เก้า งวดใหม่ของอาจารย์คือใบนี้ทุกท่าน ขออนุญาตขยายแป๊บหนึ่งเนาะ แนวทางครบล่างของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ ห้า หก แปดทุกท่านขาดสอง เจ็ด เก้านะครับ แนวทางของอาจารย์ศรีดา ต่อมาครับจะเป็นแนวทางวิ่งล่างทุกท่านของแอดเก้ สูตรของอาจารย์ได้ห้ากับหก อาจารย์บอกว่าเด่นที่เด่นที่เลขหกรองที่เลขห้านะครับเด่นหกรองห้าทุกท่าน แนวทางลันดาวของแอดเก้ ดูเหมือนว่าอาจารย์จะใส่พศผิดนะครับอาจารย์ใส่เป็นปีหกห้าเนาะทุกท่านเป็นปีหกหกนะครับเข้าใจตามนี้ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นล่างเลขเด่นสามตัวของแอดมาลี สูตรของอาจารย์ได้ห้า เจ็ดแล้วก็แปดทุกท่าน ห้า เจ็ด แปดครับข้อมูลเด่นล่าง ถัดมาก็จะเป็นแนวทางล่างมาตัวของอาจารย์ระเด่นนะครับงวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์หลุดไม่มีเลขเก้า งวดใหม่สูตรของอาจารย์ได้สี่กับห้าทุกท่านสี่กับห้า แนวทางล่างมาตัวครับ มาต่อกันที่แนวทางเด่นสอนอล่างเลขเด่นสามตัวของอาจารย์เสือคิมชากังลาว งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลขเก้าทุกท่านใบนี้ หวยออกเก้าเก้าก็เข้าเนาะ สถิติห้างวดหลังสุดหลุดไปหนึ่งเข้าสี่ งวดใหม่ก็คือใบด้านบน ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับเด่นสอนอล่างของอาจารย์งวดใหม่ได้สาม สี่ ห้าทุกท่านสาม สี่ ห้า วันที่ชัดเจนอยู่ด้านล่างครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางสิบหน่วยล่างของแอดเฮงเฮง งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าตำแหน่งหลักหน่วยนะครับมีเลขเก้า ส่วนตำแหน่งหลักสิบหลุดไปทุกท่านไม่มีเลขเก้านะครับ งวดใหม่ของอาจารย์ยังเป็นสูตรเดิมอยู่ทุกท่าน เรามาดูใบเต็มกันเนาะ หลักสิบล่างของอาจารย์ได้ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม แล้วก็หลักหน่วยล่างของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดทุกท่านศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ แปดครับ มาต่อกันที่แนวทางของ มังกรเดียวได้เป็นข้อมูลเด่นสิบล่างเลขเด่นหกตัว สูตรของอาจารย์ได้ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด แปด เก้าทุกท่าน ศูนย์ สอง สี่ เจ็ด แปด เก้า วันที่อยู่ตรงนี้ครับ ถัดมาทุกท่านจำสูตรนี้ได้ไหมครับงวดที่ผ่านมาผมก็ลงให้ จะเห็นว่าแนวทางของอาจารย์นั้นมีเจ็ดศูนย์อยู่ครับทุกท่านเข้าเป็นตัวกลับเนาะ งวดใหม่ของอาจารย์ให้มาแล้วนะครับก็จะอยู่ในส่วนด้านล่างตรงนี้ อาจารย์บอกว่าตัดแต้มรวมออกไป ก็จะเหลือแค่หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับทุกท่าน หลักร้อยของอาจารย์ได้สามกับสี่หลักสิบได้สี่ห้าหลักหน่วยได้ห้ากับหกครับ จับมัดรวมกันแล้วได้ตามที่เห็นเลยทุกท่านในวงเล็บนะครับเป็นข้อมูลชุดสามตัวทั้งหมด ด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลชุดสองตัวนะครับสองตัวก็จะมีสี่ ห้า สี่ หก ห้า ห้าแล้วก็ห้า หก ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ